ข่าวสารน่ารู้นะครับ คลิปวิดีโอวันนี้นะ เราจะมาพูดกันใน topic ของการยืนยันตัวตนเพื่อรับเงิน หมื่น บาทนะครับ ผ่านแอปไทย ไอ ดี ก็คือยืนยันตัวตนนะครับในแอปทางรัฐโดยใช้ไทย ไอ ดี เนี่ยแหละนะครับเป็นตัวยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งคุณต้องมีแอปไทย ไอ ดี ก่อนนะนะครับ ซึ่งบางท่านเนี่ยที่ไปลองดาวน์โหลดนะครับแอปทางรัฐแล้วนะแล้วก็ปรากฏว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่านนะครับหรือขั้นตอนการยืนยันตัวตนมีปัญหานะครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการยืนยันตัวตนก็คือการยืนยันผ่านแอปนะครับไทย ไอ ดี นะซึ่งเราต้องมีแอปไทย ไอ ดี ก่อนก็โหลดแอปไทย ไอ ดี มาเลยนะครับนะโหลดโหลดมาได้เลยนะครับ ลองไปดาวน์โหลดดู คราวนี้พอได้โหลดมาแล้วนะครับ ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนผ่านแอปไทย ไอ ดี นะครับมี แปด ขั้นตอนง่ายๆ หนึ่งนะครับเปิดแอปไทย ไอ ดี ขึ้นมากดนะครับลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับอ่านรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆนะครับติ๊กยอมรับนะกดยอมรับเงื่อนไขการใช้ ใช้บริการเพื่อทำการลงทะเบียน สาม นะครับถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนของคุณ ให้ตรวจสอบความชัดเจนและกดปุ่มยืนยันและถ่ายใหม่นะครับ ถ่ายรูปหลังบัตรประจำตัวประชาชนให้ตรวจสอบความชัดเจนและกดยืนยันนะครับหรือถ่ายใหม่ เสร็จแล้วตรวจสอบข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนหากถูกต้องให้กดยืนยันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปนะครับภาพใบหน้าตนเอง ตรวจสอบความชัดเจนและกดปุ่มยืนยันนะครับหรือหากต้องการถ่ายใหม่ก็สามารถกดถ่ายใหม่ได้ สร้างรหัสผ่าน แปด หลักนะครับ โดยต้องไม่เรียงกันนะ เช่น หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ นะครับ นะพร้อมยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบแจ้งเตือนขอความยินยอม จากนั้นระบุรหัสผ่านอีกครั้งเพื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชันครั้งแรกนั่นเองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะในการลงทะเบียนตัวไทย ไอ ดี คราวนี้พอเรามีไทย ไอ ดี ในเครื่องแล้วเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะยืนยันตัวตนนะครับผ่าน ยืนยันตัวตนเข้าใช้งานแอปทางรัฐผ่านแอปไทย ไอ ดี ได้นะครับเนี่ยมันคู่กันนะต้องมีแอปแอปไทย ไอ ดี ก่อนนะครับแล้วก็แอปทางรัฐ เอาละขั้นตอนก็คือหนึ่งนะครับก่อนอื่นเปิดแอปทางรัฐนะครับแล้วก็กดสมัครใช้งานนะครับกดเข้าสู่ระบบด้วยไทย ไอ ดี นะเดี๋ยวมันจะลิงก์กันนะครับ แล้วก็อ่านรายละเอียดเงื่อนไขนะครับติ๊กยอมรับนะครับติ๊กยอมรับจากนั้นระบบจะ พาไปที่แอปไอ แอปไทย ไอ ดี นะครับที่ มันอยู่ในเครื่องคุณนะครับ ก็ พินนะครับที่ตั้งไว้นะแปดตัวนะพินที่ตั้งไว้แปดตัวในแอปไทย ไอ ดี นะครับที่เราเพิ่งไปลงทะเบียนมาเมื่อกี้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะพาคุณมาสู่หน้านี้นะครับ นะหน้านี้จะบอกว่านะครับให้ยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบนะครับ นะกดยินยอมนะครับแล้วก็กรอกรหัสผ่านพินแปดตัวเมื่อกี้นะครับอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ กดเพื่อกลับเข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะเพราะว่าทำการเรียกว่าเช็คยืนยันตัวตนผ่าน ไทย ไอ ดี ไปแล้วนะครับเขาเช็คเรียบร้อยเช็คข้อมูลเรียบร้อยนะครับระบบจะพากลับมานะครับกรอกพินอันนี้ของแอปทางรัฐแล้วนะแอปทางรัฐกรอกพิมพ์พินไปเสร็จแล้วนะครับจะให้สแกนใบหน้านะครับ ให้ดำเนินการ ใช้งานนะครับเพื่อสแกนใบหน้า เสร็จแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับจากนั้นผู้ใช้งานก็สามารถเข้าใช้บริการต่างๆบนแอปทางรัฐได้เห็นไหมว่าพอเรามีแอปไทย ไอ ดี แล้วเนี่ยนะครับการเข้าแอปทางรัฐมันเป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับมันเป็นเรื่องง่ายแล้วก็สะดวก นะครับแล้วก็ปลอดภัยนะเพราะนั้นใครที่ไม่สามารถที่จะ ยืนยันตัวตนได้นะครับผ่านช่องทางอื่นๆก็สามารถใช้ตัวนี้นะครับ แอปไทย ไอ ดี ในการยืนยันตัวตนนะครับ ก่อนจากกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับจากทางรัฐก็คือประชาชนที่อยู่ในทะเบียนบ้านนะครับมีบัตรประจำตัวประชาชนมีสัญชาติไทยอายุเกิน สิบหก ปีบริบูรณ์ภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับไตรมาสสุดท้ายแล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีภาษีในปี สองห้าหกหก มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท นะครับภายในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับก็สามารถที่จะ เข้ารับนะครับใช้ ตัว ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตัวนี้นั่นเองนะครับส่วนขอบเขตการใช้งานนะครับก็ ประชาชนกับร้านค้านะใช้ในเชิงพื้นที่ระดับอำเภอนะครับ ใช้แบบพบหน้ากัน face to face ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายแบบออนไลน์นะครับหรือช้อปปิ้งออนไลน์ผ่านแอปต่างๆอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ซื้อสินค้านะครับประเภทเหล้าเบียร์บุหรี่อะไรพวกเนี้ยนะครับนะไม่ได้นะหรือหวยอะไรพวกเนี้ย อันนี้ไม่ได้เลยนะครับซึ่ง ใช้อะไรได้ไม่ได้เนี่ยนะครับผมมีทำคลิปแยกไว้ละเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท go ดอท ที เอช นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ เนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา สามสิบสาม ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับ มันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรม ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหน เมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะ ก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่าน แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทย สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่าน แอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา สามสาม สามเก้า สี่ศูนย์ วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาตรา สี่สิบ การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับ หน้าหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นะนั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ